สวัสดีค่ะเด็กๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ฐาน hologram ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า นะคะ ก็อันนี้คุณครูจะอธิบายให้ฟังก่อนนะคะว่า hologram เนี่ยคืออะไรนะคะ hologram นะคะก็มาจาก holography นะคะเป็นเทคนิคที่ช่วยให้แสงกระจายจากวัตถุที่เป็นบันทึกและถูกสร้างขึ้นมาใหม่นะคะเพื่อปรากฏให้อยู่ในวัตถุตำแหน่งเดิม เมื่อเทียบกับการบันทึกการเปลี่ยนแปลงรูปแบบตำแหน่งและทิศทางของระบบการมองเห็นเป็นไปอย่างถูกต้อง เหมือนกับว่าวัตถุก็ยังคงเป็นปัจจุบัน จึงทำให้ภาพที่ปรากฏเป็นสามมิติ hologram สามมิติเนี่ยก็เป็นเทคโนโลยีรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่คล้ายๆกับการทำภาพลวงตาขึ้นมานะคะ ไม่เพียงแต่เป็นภาพลวงตาเท่านั้นนะคะ hologram เนี่ยก็ยังหมายถึงแสงสามมิตินะคะที่ลอยตัวรอบด้านเสมือนจริง ราวกับว่าวัตถุนั้นนะคะเราสามารถจับต้องมันได้นะคะ นักเรียนก็จะเห็นตัวอย่างจาก คลิปวิดีโอตอนต้นนะคะที่คุณครูให้นักเรียนดู เดี๋ยวเรามารู้จักกับอุปกรณ์การทำ hologram แบบง่ายในฐาน hologram ของชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า กันนะคะ อันดับแรกนะคะที่เราจะต้องมีก็คือ หนึ่ง template hologram ที่เราจะใช้ใต้ลิงก์ของฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ในเว็บไซต์ที่นักเรียนได้เข้ามานะคะ อย่างที่สองก็คืออันนี้สำคัญมากๆเลยก็คือแผ่นใสนะคะ แผ่นใสนะคะ แผ่นใสอันนี้นักเรียนอาจจะนำมาจากปกรายงานเก่าก็ได้นะคะ อย่างที่สามก็คือสกอตเทปนะคะ สกอตเทป อย่างที่สี่คือปากกานะคะ ปากกาที่สามารถเมื่อขีดแล้วเนี่ยนักเรียนก็ยังเห็นเส้นของมันอยู่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องลอกลายลงไปนะคะ แล้วก็กรรไกรนะคะ กรรไกร วิธีการทำ hologram นะคะ อันแรกเลยนะคะ นักเรียนจะต้องไปโหลด template นะคะ ที่คุณครูทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ สามารถโหลดมาได้เลยนะคะ เสร็จแล้วลำดับที่สองก็คือแผ่นใสนะคะ จะเป็นแผ่นใสปกรายงานก็ได้นะคะ ก็นักเรียนก็เอามาทาบกันในลักษณะนี้นะคะ เมื่อทาบกันแล้วนะคะ นักเรียนก็ลองเลือกดูนะคะ ว่าจะเอาอันเล็กหรืออันใหญ่นะคะ แต่ว่าคุณครูเนี่ยจะเลือกอันใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ถ้านักเรียนกลัวไม่ตรงนะคะ ไม่ตรงตามแบบก็ใช้ไม้บรรทัดช่วยนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ปากกานะคะ ขีดตามเส้นเลยนะคะ เมื่อขีดเสร็จแล้วนะคะ เราจะทำการ ตัดออกนะคะ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้มานะคะ ทีนี้นักเรียนก็จะได้เป็นแผ่นใสลักษณะ นี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วคุณครูก็แนะนำให้นักเรียนนะคะ พับนะคะตามรอยที่มีเส้นขีดไว้นะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ให้นักเรียนนะคะ ติดสกอตเทปใส่ลงไปนะคะ ติดสกอตเทปใส่ลงไป แปะฝั่งหนึ่งแล้วก็เอาอีกฝั่งหนึ่งมาชนนะคะ เอาปลายมาชน แล้วก็ ทำตรงนี้ให้มันเป็นเหลี่ยมๆหน่อยนะคะ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวพอเราเอาวางบนโทรศัพท์แล้วก็จะ สามารถ ทำได้นะคะ นะคะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ ตัวที่เราจะนำไปวางบนโทรศัพท์นะคะ เพื่อฉายออกมาเป็น hologram อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ เรียกได้ว่าเป็นตัวโชว์ก็คือโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตนะคะ นักเรียนก็ นำโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตมาวางอย่างนี้นะคะ โดยที่ค้นหานะคะ ค้นหาคำพิมพ์คำว่า hologram นะคะใน YouTube พอนักเรียนได้วิดีโอที่นักเรียนชอบเนี่ย นักเรียนก็กดเปิดนะคะ แล้วก็นำตัวเครื่องฉายนี้เนี่ยวางลงไปนะคะ และนักเรียนก็จะเห็น hologram ที่นักเรียนได้ เลือกมานะคะ พร้อมกับตัวเครื่องฉายที่เราได้ทำเองนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย นักเรียนสามารถทำได้นะคะ คุณครูก็ขอให้มีความสุขกับ hologram นะคะ เมื่อนักเรียน ได้ทำอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทดลองใช้กันดูค่ะ ว่า hologram แบบง่ายที่เราสร้างขึ้นจะเป็นอย่างไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go.
낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자.
ค่ะ คุณครูก็หวังว่านักเรียนนะคะ ก็จะมีความสุขกับฐานของชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ที่ชื่อว่า hologram คุณครูเชื่อว่าจะมีนักเรียนหลายๆคนเลยนะคะนำ hologram เนี้ยไปลองเล่นกับครอบครัวกับผู้ปกครองดูนะคะ หลังจากที่นักเรียนได้ชมฐานครูนะคะ อย่าลืมไปชมฐานอื่นๆด้วยนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมไปตอบคำถามในเว็บไซต์ เพื่อที่นักเรียนเนี่ยจะได้รับเกียรติบัตรเข้าร่วมนะคะกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์ของโรงเรียนสุมานันท์ของเรานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ